อรุณสวัสดิ์ค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในสัปดาห์ใหม่ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง สัตว์โลกน่ารัก และสำหรับวันนี้จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับสัตว์บก เด็กๆทราบไหมคะ ว่าสัตว์บกคืออะไร สัตว์บกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนมาก หรืออาศัยอยู่บนพื้นดินตลอดเวลา มีทั้งสัตว์สองขา สัตว์สี่ขา หรือมากกว่านั้น ทั้งนี้ยังไม่รวมมนุษย์ สัตว์บกส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เด็กๆอยากรู้จักสัตว์บกชนิดต่างๆกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้จักกันแล้ว งั้นตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ Kru Jigg มีสัตว์บกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้หลายตัวเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ฮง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 บ๊อกบ๊อก หมา หรือเรียกสุภาพว่าสุนัข หมาเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสในการมองเห็น ได้ยิน และดมกลิ่นได้ไวมาก หมามีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งพันธุ์ที่ดุร้ายและพันธุ์ที่ไม่ดุร้าย มนุษย์เราชอบนำหมามาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน เพื่อเอาไว้ให้เห่าเมื่อมีคนมาถึงที่บ้าน และบางทีหมายังช่วยเจ้าของบ้านขับไล่โจรได้ด้วยนะคะ เพราะเมื่อมีคนแปลกหน้ามาเยือนที่บ้าน หมาก็จะเห่าทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยรู้ว่ามีคนมาบ้าน หมาบางตัวเป็นเขาเรียกว่าสุนัขตำรวจ ตำรวจจะใช้หมาเพื่อไปดมกลิ่น ตรวจจับผู้ร้าย ตรวจจับสิ่งแปลกปลอม เนื่องจากหมามีจมูกที่ไวมาก และได้กลิ่นเร็วกว่าคน เมียว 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 แมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์กินเนื้อ ของโปรดของแมวก็คือปลาชนิดต่างๆ แมวมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม แต่ว่าก็สามารถหดซ่อนเล็บได้ เหมือนเสือ แต่แมวมีขนาดตัวที่เล็กกว่าเสือ มีความน่ารักขี้อ้อน ทำให้มนุษย์เราชอบนำแมวมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน กระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดตัวเล็ก ใบหูยาว มีขนปุกปุยทั้งตัว หางกลม กระต่ายมีสะโพกที่แข็งแรง จึงทำให้กระโดดได้สูง กระต่ายเป็นสัตว์สืบพันธุ์เร็ว เพราะใช้เวลาในการตั้งครรภ์หรือท้องเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น กระต่ายมีฟันหน้าไว้แทะ กระต่ายชอบกินพืช และของโปรดของกระต่ายคืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ของโปรดของกระต่ายคือแครอท แต่จริงๆกระต่ายไม่ได้กินแค่แครอทนะคะ กระต่ายกินผักทุกชนิดเลยค่ะ อูดอูด อูดอูด หมูหรือสุกร เป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ เป็นสัตว์ที่มีเท้ากีบคู่ กินได้ทั้งพืชและสัตว์ หมูตัวสีชมพูน่ารัก ถูกเลี้ยงให้อ้วนพี และใช้นำมาเป็นอาหารของมนุษย์ มอ มอ วัวเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่มีกีบเท้าใหญ่ มักถูกเลี้ยงไว้เพื่อเอานมมาทำผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมต่างๆ เช่น นมโคสด หรือนำมาทำประกอบอาหารอย่างอื่นได้อีกมากมาย และเนื้อวัวก็ยังนำมาเป็นอาหารของมนุษย์ได้อีกด้วยนะคะ แกะ แกะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ที่มีขนปุกปุย ถูกเลี้ยงไว้ใช้งาน และจะถูกตัดขนมาเป็นเส้นใยเพื่อมาทำเสื้อผ้า เนื่องจากขนของแกะมีความหนานุ่ม จึงใช้ทำเสื้อผ้า อย่างเช่น เสื้อกันหนาวเป็นต้น แกะกินอาหารประเภทพืชและหญ้าเป็นอาหาร เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลิง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวานร ลิงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ลิงมีความว่องไว ซุกซน อยู่ไม่นิ่ง ลิงจะถูกฝึกหัดให้เก็บมะพร้าว หรืออาจจะเคยเห็นลิงเล่นละคร ซึ่งเราจะเรียกว่าละครลิง แล้วรู้ไหมคะว่าอาหารของโปรดของลิงคืออะไร ผลไม้ทุกชนิดค่ะ หรือที่เราเห็นลิงกินบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นกล้วย แต่จริงๆแล้วลิงสามารถกินพืชผักผลไม้ได้ทุกชนิดนะคะ ยีราฟ ยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง ตัวสูง คอยาว มีเขาสองเขา และมีลิ้นที่ยาว เป็นสัตว์ที่กินพืชค่ะ แปรนแปรน แปรนแปรน ช้าง ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่ งวงยาว และมีใบหูที่กางใหญ่ เท้าช้างก็จะใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนัก ช้างมีผิวหนังที่หนา ช้างจะใช้งวงในการหายใจ และหยิบจับอาหารเข้าปาก มีงา งาใช้เป็นอาวุธเพื่อปกป้องตัวเองจากศัตรู ช้างเป็นสัตว์กินพืช อาหารที่ช้างชอบก็คือ กล้วยและอ้อย ช้างเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งในป่า และที่มนุษย์เลี้ยงไว้ใช้งาน มนุษย์นำช้างมาเลี้ยงเพื่อใช้ลากสิ่งของ สิงโต สิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวผู้จะมีแผงคอหนา ส่วนตัวเมียจะไม่มี สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อ และอาศัยอยู่ในป่า เสือ เสือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยอยู่ในป่า และเสือก็เป็นสัตว์กินเนื้อ เป็นสัตว์ดุร้าย เป็นสัตว์นักล่า ฮีกับกับ ฮีกับกับ ม้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ม้าสามารถยืนหลับหรือล้มตัวลงนอนเพื่อหลับก็ได้ ม้าอาศัยอยู่มีทั้งในป่า และทั้งที่คนนำมาเลี้ยงไว้ใช้งาน บางคนใช้ม้าเพื่อมาแข่งกีฬา เพราะม้าสามารถวิ่งได้เร็ว คนสมัยก่อนนำม้ามาใช้ในการเดินทาง หรือเพื่อลากรถ กวาง กวางเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวผู้จะมีเขา ส่วนตัวเมียจะไม่มีเขา ชอบอยู่ลำพัง และชอบกินใบไม้อ่อนหรือหญ้าอ่อน หมีแพนด้า แพนด้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาหารโปรดของหมีแพนด้าก็คือใบไผ่ แพนด้าจะมีขนสีดำบริเวณรอบดวงตา ใบหู บ่า และขาทั้งสี่ข้าง ส่วนอื่นๆจะเป็นสีขาว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้สัตว์ต่างๆไปแล้ว สัตว์ที่คุณครูกล่าวมา คือสัตว์บก แต่สัตว์บกยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดที่อาศัยอยู่บนบก เด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้างนะ นอกจากที่คุณครูสอนมา เด็กๆลองอัดคลิปมาบอกคุณครูนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้าง นอกเหนือจากที่คุณครูสอนมา และเด็กๆชอบสัตว์ตัวไหนมากที่สุดนะ คุณครูอยากรู้จังเลย อย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย